ได้ข่าวว่าประกาศเป็นแฟนกับครูเมฆน่ะ แม่นอีหลีบ่
ข้าวต้มร้อนร้อน กินซะสิได้เซาไวไว
หือ คือหอมแท้ แต่ว่าตอนนี้เราเจ็บไปทั้งตัวเลยอะ แขนเราก็ยกบ่ได้ โตป้อนเราได้บ่
พอดีช่วงนี้ผมกำลังมีความรัก ผมอยากเอากลอนที่ครูเมฆแต่ง ไปให้คนที่ผมรัก
เอ้าคุณนนท์ข้องใจอะไรกับแฟนผมหรือเปล่าครับ
อ๋อ คุณสองคนเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ
เราหาพวกก่อนดีบ่
เฮาก็ว่าดีคือกัน เฮาก็พอมีหมู่ที่เชื่อใจได้อยู่แถวนี้อยู่ ไป เฮาไปหาพวกมันนำกัน
เป็นเหมือนดังบุพเพ ที่พาสองเรามาพบ เป็นเหมือนดังชะตาลิขิตเอาไว้ เพียงเจอกันครั้งแรก ยังติดตรึงฝังใน
ดูซีรีส์อ้อมกอดบ้านเกิดแบบเต็มเรื่องได้แล้ววันนี้ เหลือเพียงแค่ สาม อี พี สุดท้ายเท่านั้นนะครับ ราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจอยากจะเข้าชมแบบเต็มเรื่อง สามารถทักไปที่ inbox แฟนเพจอ้อมกอดบ้านเกิด Hometown Embrace ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ